บทบาทของการมีสติ การมีสติเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา และเป็นเหตุผลสำคัญ ที่พระภิกษุสงฆ์ไม่ค่อยแสดงความโกรธพูดง่ายๆ ก็คือการมีสติคือการใส่ใจกับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ ซึ่งหมายถึงการสังเกตร่างกายอารมณ์ และสภาพแวดล้อมของคุณ โดยไม่รีบด่วนสรุปหรือตัดสิน เมื่อคุณฝึกสติคุณจะรับรู้สัญญาณที่นำไปสู่ความโกรธได้ดีขึ้น เช่นกล้ามเนื้อตึง หัวใจเต้นเร็วหรือความคิดวิตกกังวลบางอย่าง พระภิกษุไม่รอจนโกรธจัดจึงจะตอบโต้พวกเขาจะจับความโกรธได้เร็วเหมือนสังเกตเห็นควันก่อนที่ไฟจะลุกไหม้โดยการจับควันได้ ในระยะนี้พวกเขาจะสามารถเปลี่ยนความสนใจได้อย่างนุ่มนวลอาจหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้งหรือนึกถึงความคิดอันเมตตากรุณาการหยุดรูปแบบนี้จะทำให้ความโกรธไม่รุนแรงขึ้น การฝึกสติอย่างหนึ่งที่ใช้ในวัดคือการหยุดพักเป็นระยะระยะตลอดทั้งวันเพื่อสำรวจจิตใจ และร่างกายว่ามีความตึงเครียดหรือไม่หากพระสงฆ์สังเกตเห็นว่ากำลังหงุดหงิดพระสงฆ์ก็จะยอมรับมันอย่างใจเย็นว่าตอนนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิด จากนั้นก็ปล่อยให้มันคลายลงลองนึกภาพว่าคุณมีสติสัมปชัญญะในระดับนั้น ในชีวิตประจำวันหรือไม่ โดยรู้ว่าเมื่อใดที่คุณเริ่มโกรธและมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการทำให้อารมณ์นั้นเย็นลงวิธีนี้ ไม่ได้ขจัดความท้าทายในแต่ละวันแต่จะช่วยให้คุณตอบสนองได้อย่างชาญฉลาดและรักษาความสงบในจิตใจไว้ได้และสิ่งที่ดี ที่สุดก็คือการฝึกสติเป็นทักษะที่ใครๆก็เรียนรู้ได้ด้วยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ